สวัสดีครับ พบกับนานิกมีอุ่นใจประกันภัยรถยนต์ วันนี้มาพบกับสาระดีๆเกี่ยวกับการประกันภัยรถยนต์ มีเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับการทำประกันภัยรถยนต์นะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือ การคุ้มครองตามสัญญาประกันภัยรถยนต์จะมีผลทันที ถ้าเกิดท่านได้จ่าย เงินเข้าบริษัทประกันภัยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถึงแม้ว่าท่านจะซื้อผ่านตัวแทน หรือซื้อผ่านนายหน้าก็ตาม ถ้าท่านได้รับใบเสร็จถูกต้องแล้ว ก็มีผลคุ้มครองทันทีนะครับ ข้อที่สอง กรณีที่รถเรา ประสบอุบัติเหตุนะครับ แล้วก็ค่าเสียหายหรือค่าซ่อมเกินกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันนะครับ บริษัทประกันภัยจะจ่ายทุนประกันนะครับ แต่ถ้าค่าเสียหายหรือค่าซ่อมเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ บริษัทประกันได้รับลด ข้อที่สามจะมาดูถึงค่า Excess นะครับ ค่า Excess ก็คือค่าเสียหายส่วนแรกในกรณีที่การประสบเหตุคราวนั้นไม่มีคู่กรณีนะครับ จะต้องจ่ายค่าเสียหายส่วนแรก หนึ่งพัน บาท แต่ถ้า กรณีเป็นบุคคลอื่นเป็นผู้ขับนะครับ ค่า Excess หรือค่าเสียหายส่วนแรกจะต้องจ่าย หกพัน บาทนะครับ ในกรณีที่ไม่มีคู่กรณีนะครับ ของคุณติดตั้งอุปกรณ์เสริมในภายหลังจากที่ทำประกันภัยแล้วเกิดอุบัติเหตุจะต้องแจ้งนะครับ จะต้องแจ้งด้วยอุปกรณ์เสริมที่ติดตั้ง แต่ถ้าไม่แจ้งนะครับ จะไม่คุ้มครองนะ การดูแลในเรื่องการขนย้ายกรณีที่รถเกิดอุบัติเหตุนะครับ เป็นหน้าที่ของบริษัทประกันนะครับ เรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ กรณี ที่เฉี่ยวชน หากไม่แน่ใจว่าเราเป็นฝ่ายถูกหรือฝ่ายผิดนะครับ อย่าได้เซ็นยอมรับในใบเคลมเป็นเด็ดขาดนะครับ ถ้าไม่แน่ใจเราขับรถชนอย่าหนีนะครับ ให้รีบลงไปช่วยผู้เสียหายหรือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอย่างเต็มที่นะครับ และถ่ายรูปไว้เพื่อเป็นหลักฐานในการต่อสู้คดี ประกันภัยจะไม่คุ้มครองรถที่ถูกลากจูงนะครับ เพราะฉะนั้นที่เราลากจูงรถและ รถเกิดอุบัติเหตุ และรถที่ลากจูงนั้นเสียหายอย่างนี้เบิกไม่ได้นะครับ ครับสาระน่ารู้ สิบ ข้อเกี่ยวกับการประกันภัยรถยนต์วันนี้ที่เรานำมาฝากนะครับ สนใจติดตามคลิปกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ เพื่อเราจะนำคลิปดีๆ มานำเสนอต่อไปครับ สวัสดีครับผม